สวัสดีครับ ผมบีเพชรยนต์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ คนรักรถ Used Car Team นะครับ ช่องนี้มีแต่รถสวยรถหายากรถคุณภาพนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะวันนี้อย่างเช่นเคยนะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Prerunner นะครับ 2.5G นะครับเกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยนะครับผมนะฮะนานๆเข้ามาทีนะครับ สีนี้เป็นสี limited ค่อนข้างหายากด้วยนะครับผมออกจะเป็นสีบรอนซ์เทานะครับ บรอนซ์เทาเข้มนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 VN Turbo นะครับ เครื่อง 2,100 cc นะครับ กระจังหน้า นะครับ เป็นตัวหน้าแชมป์นะครับ แล้วก็ได้ยาง ขนาด 17 นิ้วมาให้ด้วยนะครับ ยางเป็นยางแมสซิสนะครับ บราโวนะครับ ข้างๆเนี่ยครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ได้ทำสีเลยนะครับ มาสภาพนี้เลยนะฮะ เข้ามาก็สภาพนี้เลยนะครับ ผมไม่ดูรอบๆก่อนนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ มีกันสาดมาให้ด้วยนะครับสติ๊กเกอร์พร้อม นะครับ ด้านหลังมีกล้องถอยมาให้ด้วย นะครับ liner นะครับเดิมๆจาก โตโยต้าเลยนะครับ liner มีการใช้งานมากนะครับ แต่ว่าไม่ถือว่าช้ำมากนะครับ มีกันชนมาให้ นะครับ เลขทะเบียนถือว่าสวยเลย ครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเดิมของมันเนี่ยเป็น ปี 14เนี่ยนะครับ จะเป็นภายในสีดำ นะฮะเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง ดูภายนอกกันก่อนนะครับ ยางเป็นยางแม็กซิสนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ออกแนวออฟโรดหน่อยนะครับ บันไดข้างมีมาให้ นะครับ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ฝาครอบกระจกเป็นโครเมียมนะครับ ภายในนะครับ เป็นหนังนะครับแต่นี้ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ภายในเป็นสีน้ำตาลทำเบาะมาใหม่นะครับ ผมหุ้มเบาะมาใหม่สวยเลยนะครับ สีน้ำตาลออกเป็นตัวสีน้ำตาลของ Fortuner รุ่นใหม่นะครับ สีประมาณนั้นเลยนะครับคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ ตัว หน้าจอนะครับเป็น touch screen นะครับจากโรงงานนะครับ มีกล้องถอยมาให้ แล้วก็มี navigator มาให้ด้วย นะครับแอร์เป็นแบบปรับมือปกตินะครับ แล้วก็ตัว Info นะครับ Reset นะครับ ตัวนี้นะครับเหมือน Fortuner เลยนะครับ มีวัดตัววัดเอเวอเรสต์น้ำมันมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ นะฮะ แอร์แบ็กให้2ใบครับผม นะครับ ตัวกระจกนะครับซ้ายขวานะครับ กระจกมองข้างปรับซ้ายขวาแล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยงามมากนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หลังคานะครับเพดานตรงนี้สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มียัน นะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กให้2ใบนะครับ สวยครับตัวนี้ ราคาออกห้างนะตอนนั้นเนี่ยประมาณ รวมๆ 900,000 บาทนะครับ ผมให้ดูสภาพเบาะนะครับเบาะหุ้มมาใหม่ก็จริงนะครับเดี๋ยวอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน นะครับตึงๆกันเลยทีเดียว นะครับ ดูสภาพภายใน นะครับ ภายในโอเคมากเลยนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเพชรยนต์นะครับขายอยู่ที่ราคา 460,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะ 460,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่อง 2KD 2,500 cc นะครับ แรงบิด 343 นิวตันเมตรนะครับ 144 แรงม้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้รับรองว่าไม่อยู่นานแน่นอนนะครับสำหรับตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับนะฮะ4ประตูวีโก้เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ค่อนข้างจะหากันเยอะมากนะครับผม ไม่นานแน่นอนนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับในช่องคนรักรถยูสคาทีมไว้ด้วยนะครับผมช่องนี้มีแต่รถสวยคุณภาพนะครับ ฮะ ช่องต่อไปนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่าจะเป็นการรีวิวในรถรุ่นใดนะครับผมนะฮะในช่องนี้ก็จะมีแต่รถกระบะนะครับกระบะยกสูงกระบะตัวเตี้ย แล้วก็ชุก รถครอบครัว SUV นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ